เราพูดถึงสิ่งพิเศษ ที่จะบังเกิดขึ้นใน โลกยุคพระศรีอริยเมตไตรมาแล้วได้กี่ข้อนะจ๊ะ
ห้า
อันไหนลองทวนดิจ๊ะ
ข้อที่หนึ่งจะไม่มีคนบ้าใบ้ ข้อที่สองจะไม่มีคนตาบอด ข้อที่สามจะไม่มีคน ง่อยเบี้ยเสียขา คนที่สี่จะมีคนเจ็บคนป่วยคนไข้ ข้อที่ห้าจะไม่มีการขู่อาฆาตมาตร้าย
โอ้ ห้าข้อแล้วเนาะ
ครับ
ซึ่งยุคนี้ไม่มี
ครับ
ยุคนี้มีทั้งหมด5อย่าง <laughs> นี่นะ มีครบตรึมไปเลย นี่ก็เป็นข้อสังเกตว่าโอ้ยุคคนมีบุญมาเกิด ร่วมกันมากๆที่มีบาปน้อยๆมีบุญเยอะมากๆบุญเท่ากับบุญบาปเท่ากำปั้นอย่างเงี้ย
เออ
พอมาเกิดรวมกันเข้านี่
ครับ
สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้ใบเดียวกันนี่แหละ
ครับ
และในเวลาเดียวกันเนี่ย บาปเท่ากับบุญ
คนจักรปั้น
<laughs> บุญเท่ากำปั้น
โอ้
เอามาเกิดรวมกัน
โอ้
โลกใบเดียวกันก็นี่แหละ
ครับ
ก็จะมีสิ่งที่ตรงกันข้ามกันมันเกิดขึ้น คนใบ้บ้าปัญญาอ่อนง่อยเปลี่ยเสียขา
ขู่อาฆาตมาตร้าย
โหอาฆาตมาตร้ายแรงต่าง นี่เนาะ
ครับ
นี่จ้ะแปลว่าโลกใบนี้มันขึ้นอยู่กับเราอะ อยากจะให้ อะไรมันเกิดขึ้น ถ้าเราอยากให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นก็จงทำแต่สิ่งที่ดีๆมีศีลมีธรรม คือทำตามข้อปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไปค้นพบพระองค์ทรงค้นพบ และก็นำมาสั่งสอน ทำตามนั้นจ้ะ คือศีลธรรมมีอยู่แล้วประจำโลกแต่ผู้ที่ไปค้นพบ ในแต่ละยุค เป็นครั้งแรก คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละพระองค์ แล้วก็ไม่รู้ตามลำพังเอามาสอนชาวโลกด้วย และที่จะได้ความรู้ที่ perfect
ครับ
หรือสมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะ
ครับผม
นี่เนาะ
ครับ
ในระดับ absolutely perfect เนี่ย <laughs> ก็จะมีแต่ยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเกิดขึ้น ถ้ายุคนักคิดเกิดขึ้น นักปรัชญาเกิดขึ้นอ๋อ มัวเด้อ มั่วเด้อ นี่ก็คิดดิ น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้มันอาจจะอย่างนั้น หรือไม่ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วเป็นไง
มั่ว
มั่ว <laughs> เอามาใช้ได้ไม่ perfect
ครับ
ไม่สมบูรณ์เลย ให้สังเกตดูว่าเอามาใช้แล้วคนใบ้บ้าปัญญาอ่อนก็ยังมีอยู่ นี่เนาะอะไรต่างๆเหล่านี้ นี่ใช่แต่ศีลธรรมต้องพร้อมใจกันใช้กันทั้งโลก ต้องเอามาใช้ สิ่งดีๆจึงจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ และเกิดขึ้นกับทุกๆคน ที่อยู่บนโลกใบนี้ด้วย เหมือนแก้วน้ำแหละ เราจะเอาอะไรใส่ก็ได้ มันแล้วแต่เรานะ นี่นะจ๊ะ <laughs> เราจะเอาอะไรใส่ล่ะ เนจิกิฟเลย เดี๋ยวจะเอาน้ำโคลนมาใส่ นั่นก็แล้วแต่เรา นี่ไง เพราะฉะนั้น5ประการที่เป็นพิเศษนอกเหนือจาก ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่สิ่งดีๆทั้งเยอะแยะ อันนี้เนี่ยจะเราต้อง เอาไปท่องจำกันไว้นะจ๊ะ วันนี้ก็จะมา ถึงประการที่6สิ่งพิเศษประการที่6ของโลกในยุคนั้น คือ โลกในยุคนั้นจะมีแต่ผู้คน ที่มีรูปร่างสมส่วนงดงาม โอ้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ นั้นนี่อาชีพ เสริมสวยก็ดีหรือเสริมเสียนี่นะ นี่ สปงสปาอะไรนี่ ไปไกลๆเลย หมดไปอีกหลายอาชีพเลย นี่นะ เครื่องสมองสมวางอะไรนี่ หมดไปเยอะ หมดอาชีพอีกนี่นะ จะใช้ยี่ห้อไหนนี่นะ หมดไปเลย แปลว่าอาชีพต่างๆเกิดขึ้นเพราะ ความไม่ บริบูรณ์ของจิตใจมนุษย์ความพร่องของมนุษย์ทั้งกายวาจาและใจนี่แหละ ยิ่งมีอาชีพหลากหลายมากขึ้นแปลว่ายุคนั้นกิเลสหนาปัญญาหยาบ
ครับ
ยิ่งมีอาชีพน้อยเท่าไหร่แปลว่ายุคนั้น กิเลสบางนี่นะปัญญาละเอียด
ครับ
ยิ่งทำไมมีเลยแปลว่ายุคนั้น คนมีบุญมาเกิดขึ้นเยอะ ผู้คนมีรูปร่างสมส่วนงดงาม คล้ายๆชาวสวรรค์อย่างนั้นแหละ ที่เป็นเช่นนี้เพราะ ในอดีตชาติ เมื่อพระองค์ทรงมาเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ทรงสละสิ่งของที่พระองค์รัก แก่สมณะ พราหมณ์ แก่บรรพชิตผู้มีศีล และก็ยาจกวณิพกอยู่เสมอ โดยที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างบารมีกว่า80อสงไขยกับอีกแสนมหากัป คือทำอย่างสม่ำเสมอ นี่นะจ๊ะ เป็นผู้ให้ สละสิ่งของแรงต่าง ที่พระองค์รัก ไม่ใช่ของเหลือแต่เป็นของรัก ให้นี่นะ นี่จ้ะ แก่ผู้มีศีลมีธรรมและคนยากคนจนด้วย นี่นะจ๊ะ ส่วนใครที่ทำตรงกันข้าม ที่เป็นคนตระหนี่ แล้วก็ไม่เคยสละสิ่งของที่ตนเองรัก แม้ของที่ตัวเองไม่รักก็ยังไม่ให้ เพราะตระหนี่ ทีทีเดียว
เหนียว
ไม่ใช่เป็นบางที
ทุกที
ทุกที
ทุกที่
ทุกที่ด้วย ทีทีด้วย นี่ตระหนี่ทีเหนียว นี่นะ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์
ไม่ ให้แก่สมณพราหมณ์ หรือยาจกปณิพกเลย แม้สัก ครั้งเดียว ไม่ให้เลยผู้นั้นก็จะไม่มีสิทธิ์มาบังเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอน แปลกนะอุบาสิกาแก้บวชไม่ค่อยอยากจะลา รู้สึกอะไรอาวรณ์หนึ่ง
ไม่อยากมีวัน
ไม่เหมือนบางคนนะ นี่นะ ที่ไม่ใช่อุบาสิกาแก้ว เพราะบวชอุบาสิกาแก้วไม่ได้เนี่ย นี่นะ กลับเป็นห่วงบ้าน บอกโอ้ในฐานะเป็น ผู้นำหัวหน้าครอบครัวต้องกลับไปดูแลบ้าน แปลกจังเนาะ สิ่งพิเศษประการที่7โลกในยุคนั้น ผู้คนจะมีความสะดวกสบายในการเดินทาง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ในอดีตชาติที่พระองค์ ทรงมาเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ทรงเคยสละช้างสละม้า สละราชรถหรือสละสิ่งที่ใช้เป็นยานพาหนะ
อ๋อ
สำหรับการเดินทางเนี่ยเป็นทาน
โอ้สา
โดยที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างบารมีกว่า80 อสงไขยกับอีกแสนมหากัป เพราะฉะนั้นในคำว่าไม่มีรถหรือใครมา ตัดคิวอะไรเนี่ย
อ่า
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
มีแต่ยุคนี้
มีเฉพาะ ยุคนี้นี่นะ ไอ้ที่จะมีอารมณ์ จะมาจัดงานตรงกันเนี่ยอย่างฉุกละหุกกระทันหันไม่มี นี่นะ คือมีความพร้อมเพรียงกันเลยอย่างดี ในยุคหน้านี่ นี่เนาะ คือจะอย่างไรก็ตามการเดินทางก็สะดวกสบาย นี่ เพราะจิตใจของแต่ละคนเป็นบุญเป็นกุศลล้วนๆเลย ส่วนใครที่ไม่เคย สละยวดยานพาหนะ ไม่เคยสละช้างสละม้า สละราชรถหรือสละสิ่งที่ใช้เป็นยานพาหนะ สำหรับการเดินทางเป็นทานให้แก่ผู้อื่นเลย ผู้นั้นก็จะไม่มีสิทธิ์มาบังเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอน แม้แต่สละปัจจัยอย่างนี้นะจ๊ะเป็นค่ารถค่าอะไรก็ยังเข้าข่ายอันนี้นะจ๊ะ
ครับ อ๋อ
ยังพอเข้าข่าย
ครับ
นี่จ้ะ คือเป็นค่าใช้จ่ายแทน ค่ารถอะไรให้คนเดินทาง
ครับ
มาสั่งสมบุญได้ อย่างสะดวกสบายก็ยังเข้าข่ายข้อนี้
ครับ
ข้อที่7มีสิทธิ์ที่ จะ มียวดยาพาหนะที่สะดวกสบายนี่เนาะ
ครับ
สิ่งวิเศษประการที่8โลกในยุคนั้น แผ่นดินจะราบเรียบสม่ำเสมอ
เออ
ไม่ขรุขระ แปลว่ารถแบ็คโฮหรือรถอะไร
ตกงาน
หมดอาชีพ รถไถรถอะไรต่างๆเนี่ย รถแทรกเตอร์
ไม่มี
ไม่มี นี่จ้ะคนขับรถก็
ไม่
ไม่มี นี่จ้ะ ไม่มี อาชีพเหล่านี้สูญพันธุ์อีก
ครับ
นี่นะ จะราบเรียบสม่ำเสมอไม่ขรุขระ
อืม ครับ
ลองสันนิษฐานสิจ้าว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะ
มี
นี่นะใครทายถูกนี่นะ
อ่า
เดี๋ยวมีรางวัล
อ่า มีความยุติธรรม
อ่ะ ทำไมรู้ล่ะ
ก็มันก็ราบเรียบ
ยุติความเป็นธรรม หรือว่าถึงทำแล้วยุติ หรือว่ายังไงนะ
มีความยุติธรรม เสมอภาค
อ๋อเสมอภาคเนาะ ใกล้เคียงมากเลย
ครับ
ใกล้เลย เกือบถูก 99.99% แปลว่าตก
อ่า คือทำให้คนมีความสามัคคีมีความรักสมัครสมาน
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับ ให้คนที่ แตกแยกกันมารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ในอดีตชาติ ที่พระองค์บังเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ทรงแผ่เมตตา ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยทั่วถึง แผ่เมตตา โดยทั่วถึงคือไม่เลือก ที่รักผลักที่ชังเนาะ ทรงทำอย่างนี้สม่ำเสมอปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุข แต่ที่พระองค์จะทรงทำชนิดตลอดระยะเวลาการสร้างบารมีกว่า80ประสงค์ไขกับอีกแสนมหากัป
สา
นี่เนาะ แผ่เมตตา แผ่เมตตานี่ไม่ต้องเสียตังค์นะ
ครับ
นี่จ้ะ ส่วนใคร แม้กระทั่งแผ่เมตตาไม่ต้องเสียตังค์เนี่ย แต่ไม่ยอม
ไม่ยอมแพ้
นี่นะจะขาดความเมตตา ไม่เคยแผ่เลย แม้แต่ ไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยจ้ะ แม่ด้วยใจนี่นะ ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยนะไม่เคยเลย ก็จะไม่มีสิทธิ์มาเกิด ร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอน นอกจากไม่แผ่แล้ว ยังทำใจอี้หนอ
อาฆาตมาต
เข็นฆ่า สิ่งวิเศษประการสุดท้าย จะเป็นเรื่องอะไร นี่ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปทบทวนบุญ นี่จ้ะ เรามาฟังอันนี้ก่อนก็แล้วกันเนี่ย แสงตะวันอะไรของฉันอะไร
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ลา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  อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ลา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  ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ